จังมาเล่นน้ำเหล้า ตอนนี้ก็ยามค่ำนะคะทุกคนแสงออกแสงกันใหญ่เลย ป๊
<laughs> พึบพับ
คนมีแสงเนาะ
าดติโต
<laughs>
เห็นแต่แสงไหม
ครับ
ตอนนี้เขาก็จอบไปเลยตอนนี้เขาจอบเพราะมันกำลังมีลม
อันหน้าที่เมฆขาวขึ้นมาแล้วมันสิตกไปไสเดี๋ยวนี้
เฝ้า เฝ้านั่นอยู่
นั่งพี่แม่ขี้เมฆนำ
ทางพี่แล้วมันมาทางพี่เด้
โอ้มันล้มปานแน่
อะไร โอ้ยอันนั้นอยู่พุ่น ทะเลดามันหนุนน้ำมันมาฮอดอยู่
เออเดี๋ยวมันกลับมา
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงพุ่นละ
<laughs>
เออการลาเลย
หลังเที่ยงคืนไปพุ่นละ
เออคืนกับแจ๋ว
วันนี้ลมเนาะมันไม่
ไอ้ผ่านชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงไปก่อนแน่นอน
ให้อยู่ เมื่อวานนี่ว่ามันว่ากระตุกยุ่งขนาด
โทรไปถามดูกกอกตรงยัง
<laughs> โอ้โห
เอ้า มันอยู่ตั้งบุญเดียวพุ่นอ่ะ
เออ
บ่แน่นะกกอกนะเออ
ตกแล้ว
โอ้แต่เมื่อกี้มันมืดดีแต่ว่าป่า
ตกบอกนะ
ครับ
นี่แหละ
ว่าโอ้ยอย่าฝ่าเด้อปูเอ้ยอย่าฝ่าตกเด้อให้
ผมห่วงห่วง
บอกอยู่ทั้งตะวันออก
ปูนแห้งซะก่อนสันดอก
เออ
ผมบ่ได้ห่วงเสาผมห่วง
เมื่อกี้ป้าห้อง
จำไม่
ตม
ซะเลยเด้
ได้บอก
ครับ
อ๋อ
ป้าเห็นแล้วมันมืดอีหลีแบบมืด
อยู่มาสองปียังโมจำที่ตะวันออกยังไงบ้าน
พอรถปูนก็ออกไปหาทางหลวงอันนั้นบ่มันมืดแบบ
ครับ
ก็เหมือนตำแหน่งนี้แหละ
ป้าก็เบิ่งแหน่หากรบางหั้นที่มันพัดไป
คือมุกดาหาร
ถ้าตกมาส่ำใดคิดเอาโลดครับ
ระยะเราพอเกิดมาแต่โดนเขาก็ยังบ่ได้จือเนาะ
อุดรนั้นจะอยู่ทาง
รู้แต่
ถ้าเขาถาม
ทิศตะวันตกของ
ว่า
ว่ากลับบ้านกกตูม
สกล
รู้แต่ว่าลุงพากลับกกอกเส้นไหนเราไปตามรถ
ทางใดนี่เด้กลับทางนี้ข้อยก็ว่าจังซี่แหละ
เราก็ดูทิศไงถ้างั้นก็เราก็หลงทิศอยู่ อ่ะรับ
ก่อนที่จะดูทิศต้อง
นั่นว่ายังบ่มาผัด กัดหอดตาบัดนี้
เอามันกัดละบ่ว่าไหนมียุงอยู่ อันนี้เขาบ่ต้องคาดภาษาเฮ้ย
ไหนว่าจะเอา
ปั่นอยู่ป้า
อะไรโซลาร์เซลล์มาใส่
ปั่นต้องรอ
ถ้า
ตรงนู้นนะ
ปั่นหรือเปล่า
ไม่ปั่น ถ้าไม่ปั่นมันจะร้าวหมดเลยครับพวกเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องปั่นให้ให้หน้ามันจับตัว
ถ้าก็ต้องรอปั่นก่อนทีเนี้ย
นั่นแหละแล้วไม่ใส่ตรงนั้น
ตอนแรกผมก็บอกว่าให้ลุงกลับเลยเดี๋ยวผมปั่นเองครับ
มันก็เลยไม่เด่น
ถ้าหลายคลิปอยู่ครับถ้าผมปั่น
นี่เราจะเอาหลอดมันมาใส่
ลุงก็บ่กลับจักเที่ยครับ
ลุง พี่ชัยบอกว่าให้ลุงกลับเลยนะเพราะว่าลุงปั่นพี่ชัยปั่นปูนสองที่เนี่ยคือหลายคลิปอยู่
หลายคลิปอยู่
หาคลิปอีกบ่
<laughs>
เพราะว่า คือ
ขนาดแผ่นเล็กก็ยังได้
ผมอยู่ใกล้ครับ
อ๋อพี่ชัยบอกอยู่
เออ
ไม่เดี๋ยวทำอีกเนี่ยเรา
ใกล้
ครับ
ถ้าปล่อยให้ทำคนเดียวนอนดึก
นอนดึก
พรุ่งนี้ก็ตื่นสายอีกเก้าโมงไม่รู้จะมาไหม
เออ โอ้ไม่สายครับ บ่สายครับ
โทรหาแต่มันนอกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเอาพี่ชายไปด้วยเด้อ เจ็ดโมงครึ่งทุ่มไปผม เพิ่งจะตื่น
<laughs> หมดแห้ง
ผู้รับโทรศัพท์ รับแล้วแล้วเขามาหอดล้านแล้ว เอาชุดเจ้าอยู่ใส่นี่กำลังเดินทางมาจนมา ป๊อดจนเขามาหอดล้านแล้วว่ากันมาอยู่
ไม่ยังละบาน
นั่น มาแล้ว
เพื่อนแต่เหิงหรือขึ้นมาขับพัฒนาหันนี่
คือว่าโซลาร์เซลล์มาแน่ ที่ได้คัด
ถ้ากระยางมาห่อถือกล่องกันแล้วเนี่ยแล้วมันยางกลับไปอีก
โอ้
เออเซลลงพันไปแล้วฟ้าเหลื่อม
สองสี่
ต้องไตตกอยู่พุ่นนะเนี่ย
แปด สิบสอง
อ่าสร้างพ่อกับว่าสิบม่อมสิบมือจะหาคัดปูนซะก่อนมาสั่นว่า
ป้าครับ ลุงจิมผิดกฎครับ
มันจึงพลิกกด
ครับเส
ว่า
ตอนตอนประชุมคือว่าสิเฮ็ดให้ลุงมื้อละสิบคลิปครับ
โอ้โห
เออเออเอา
แล้วบ่แล้วเครื่องมา
เออ เอามาครับ
เอามาดิ
บ่แล้วบ่โจกออกจากถุง
เอาติดตัวมาตลอดเลย
ได้ได้มื้อนี้
ฮะ
ในคลิปนึง
นั่นแหละเพิ่นบอกได้คลิปเดียว
มาคิดเลย
<laughs> บ่ขาดอีกเก้า
จนหอยพี่น้อง คุณว่าสิแจก
อ๋อ
ไปเฮ็ดเวียกมารับ
นั่งแบบนักนักกีฬา
ครับ
ฟุตบอล
ไปบ่เฮ็ดก็บ่ต้องเอา
นี่
นี่เป็นลานสวดมนต์เนาะ
ทีนี้ก็สิบห้าค่ำเราก็มาสวดมนต์ได้ เราก็ยังเข้าไปทางนู้นกับไม่ได้ไง
ผู้ใดบ่มาสวดมนต์ผิดกฎ
แล้วก็สวดในบทในพื้นที่เราก่อน
พี่จิมพี่จิมผิดกฎก่อนใครเพื่อน
ใช่
ทำไม
พี่จิมไม่ทำคลิปให้ลุงวันละสิบ
เพราะวันนั้น
อยู่ไสล่ะโทรศัพท์
ในที่ประชุม
ล้ำอีกแล้วเมื่อกี้บอกไป
เออ
ครับ
รอบนึงแล้ว
อยู่ไสโทรศัพท์น่ะ อยู่ไสโทรศัพท์
<laughs>
เบอร์โทรมีทำไมไม่โทรหา
โอ
เออ
้
เอาแล้วเจ้าสิได้จับ
ทำไมไม่โทรหาโทรมาก็
ออกแล้วบัดนี้
<laughs>
โทรมาก็เนาะ
ยิ้มอย่างเดียว ลุงจิมจะทำคลิปให้ลุงนะ
มีอะไรมาเนี่ย
โซลาร์เซลล์
อู้
โทรศัพท์เจอ
โอ้เสื้อ
เสื้อ
เสื้อเสื้อ
เสื้อคนขยัน
ครับ
ผู้ใดเฮ็ดงานมารับเสื้อ
เสื้อ
อันนั้นอันสีเขียวจะเป็นของลุงกับของปานุ
อ่ะใช้ชาแนล
ครับขอบคุณครับ
อุ้ยเดี๋ยวคนละสองตู่พี่น้องว้าว
ขอบคุณครับ
เอ้
ครับ
สองตู่เลย
ย
ช่างพงเอาตัวหนึ่งบอก
ใช่
เอาสองเอาเนาะพี่น้อง
อ่ะกัปตันสอง
การเด่น โกโก้ไล่มือเราเด้อ
ครับ
เอาไว้ซักเปลี่ยนบอก
อ่ะพี่แอนสอง
ฝากไปให้โกโก้ไลท์ด้วยครับ
แอนเอาสอง
อันนี้เสื้อคนขยันนะใส่แล้วขยันได้เสื้อน่ะ
อันนี้ ครับ
ใส่แล้วขี้เกียจก็ถอดคืนเด้อ
ผมไม่ ผมไม่ขยันอย่าเอามาเด้อ
<laughs>
ใส่อยู่นะเอาอดิศร
อดิศรอดิศรครับ
ที่ซ้อนนะแม่
ลูกจิมลูกจิมถอดถอนตัวเลยไม่ขยัน
หอบให้
อันนี้อันนี้
มาสั่นนะ
คนละสองคนละสองจะ
นะ
ลูกจิม
คบกันไหมนี่
เสื้อทำงานนะ
ถ่ายคลิปให้หมด
<laughs>
นะเสื้อทำงาน
โกโกไลท์ปังปอนไปไหนเอา
อ่าทำงานเด้อเสื้อเด้อ
โกโก้ไลท์
กัปตัน
ฝากให้โกโก้ไลท์หน่อยครับ
เสื้อนะโกโก้อะไรนะ
เอาเสื้อเสื้อทำงาน
ลุง
ทำงานเสื้อทำงานนะพ่อมาต่อยทำงานแล้วบอก
ทางพงว่าเอาทำงานได้เสื้อเด้อทางพงว่า
เอาขัดขัดหน้าปูนเด้อเสื้อเด้อทำงานเด้อ
อืม
เสื้อทำงานเนาะ
เฮ้ย
ไม่ทำ
มันมีหลายคนอยู่ได้เป็นแบบนี้นะ นานๆเป็นทีหนึ่ง
<laughs>
เอาพ่อมันทำแล้วบ่น่ะ
เออ
ไม่ทำตรงนี้เนาะถ้าอยากทำตรงนี้
อืม
เสื้อทำงาน
ก็เคยเห็นแต่นายโพธิเป็นนี่เริ่มเป็นว่านายโพธิแล้ว อ่ะคิด
โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณ
ชิดทำงานอันนี้
ครับ
นี้ เฮ้ยใส่ทำงานแล้วเด้อเฮ้ย
สายธรรมมาจากตัว
สายถ้ำสายถ้ำครับ
เอาลุงจิมกับโอ้เอา
เออ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้ไปเลย
เอามาดูนะจ๊ะ
เหลือสามตัว
บานุ
บานูแต่สีเขียวดิ
บานุสีเขียวกับลุงครับ
บอก
พิเศษด้วยนะมันได้พิเศษได้สองคน
เสื้อพิเศษสีเขียว
อุ้ยนูดีสีเขียวขนาด
สีเขียวนี่เพิ่งทำมาใหม่
ให้อีกบาทนี่
ของนู่นนี่นะคะ
มีใครยังไม่ได้เนี่ย
ใส่ยังบ่ได้พี่น้อง
คนที่ทำงานอ่ะ
คอยบ่เอาดอกคอยบ่ได้เฮ็ด
พี่ใช่ดิ
ได้แล้วนี่ดิ
เออ
โอ้วันนี้ป้าแตนก็ทำครับลุง
กินให้มันนอกดิ
มาทำ
เออไทยมันนอก
โอ้ป้าลุงลุงป้าป้าก็ทำอยู่นะครับตรงเนี้ยน่ะ
เออ ฮะ ป้าว่าใส่ดอก
เอาลุงจิม
อัน
ป้าป้าก็นั่นอยู่เด้
ครับ
เอาบ้านเอาไทยบ้านนอกไปไหนล่ะ
ป้าก็ฉาบปูนอยู่เด้
เออลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
ป้าทำงานกับจงบัว
ลุงพัน
ว่าลุงพันลุงฝืนเหมือนน้องปริมาแล้วพอดีมา
ขาดลุงพันธุ์
ไอตัว
เนี่ย
อืม
เดียวนะ
ลุงพันลุงฟื้นจะไม่ให้ลุงฟื้นก็ได้
เอามาหลายแผ่โอ้วะ
เอาไว้เอาไว้ให้ฐานเสือแหละ
เอาได้กี่ตัวแล้วน่ะ เอามาตัวได้แล้วก็ยังไม่พูดเลยเนาะ
เอาไว้ให้ลุงฟื้น แกเอาไว้ให้ลุงฟื้น
เอาไว้ทหารเออลูกพื้น
อ๋อพ่อฟื้นโอเค
หมดฟืน
อ่า
โหป้าช่วยผมเกือบ เกือบเลย
อ๋อไม่ได้หรอก
เกือบเลยป้า
ไม่ได้หรอกเอาเกินไม่ได้
เกือบโดนอีกแล้ว
เกือบเลยป้า
คนละตัวแหละ
เกือบโดนอีกแล้ว
โอ้โอ้มีคนช่วย
เออ
มีป้าช่วยสบาย
ทำน้อยก็เอาน้อย
ครับ
เออเขาทำเยอะก็ให้สองตัว
โอ
ค่ะทุกคนสำหรั้บคลิปนี้ก็
เนี่ย
ว่าพี่
ขอจบคลิปเพียงนะคะทุกคนก็เป็น
สุกิมใส่สองวันซักได้เนี่ยเขาต้องใส่วันเดียวแล้วซัก
รอบค่ำย่ำเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีไฟนะ
อ้าว
โอ้โหมาพร้อมไฟ
โอ้โหแสงไงกันเราเนี่ย
แล้วสรุปแล้วครบครบทุกคนแล้วเนาะ
ครับ
อดิศรได้ใช่ไหม
ได้แล้วครับ
พี่ไทยรับเสื้อ ครับ
เออ มันก็ดีเนาะ
เมื่อยพอดีเอ่ะ
มีเสื้อเข้าไปก็รู้ว่า
อือฮึ
ยกเงินหลายเทื่อเมื่อเขาดีกันนะ
เออ ใช่ไหม
เอามาหน่อยเสร็จแล้ว
มีเสื้อเข้าไปก็ดีนะเป็น
เอาเสื้อคนขยันเด้อเอาทำงาน
ครับ
จะได้รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ
เด้อ อ้าอย่าพาไป
ใช่ อืม
อย่าพาไปเอา อย่าพาเขาอีละอย่าฝากร้อยเท้าไว้หลาย อย่าพาผากร้อยเท้าหลาย
เขาบอกนะ เขาเขาผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วน่ะเตรียมออ
แน
แน่
กลูกออกเต้า
่
่
แล้ว
เตรียมเลี้ยงหลานเตรียมเลี้ยงหลาน
ป้าคือเห็น
ฮะ
โอ
ป้าจ้อบเบิ่งกันไม่ดี
ย อ้าว
สองครับ
อืมเอา
เสื้อ
จอบกัน
อืม <laughs>
ทำงาน
จอบ
จากที่ลุงนะคะ เปลี่ยนเสื้อคนขยัน
ก็แล้วแต่เจ้าแล้วก็จะเอาต้นนั้นเจ้าก็ว่างไว้หัน มีคนเมาอยู่ดอก
อืม
ขอบคุณครับ อย่าไปที่ละไม่บ่ได้ให้ไม่
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ด้วยครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือทักไปที่ ไลน์ นะครับ แอท ที พี Skin Official นะครับ สนใจผลิตภัณฑ์สั่งได้นะครับในนามชาย
เอาเสือถูเลย
ชาแนล
เอาเสือ
จิมมี่
ขอบคุณทุกท่าน
ถูเลย
เรื่องจริงครับ
มากนะครับอ๋อลุงจิมมี่ด้วยนะครับ ครับขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ